นี่ เป็นชมพู่ที่กินไม่อร่อยครับ แต่ดกมากเลยครับ เคยลองกินดูแล้วครับไม่อร่อยเลยครับนี่ ร่วงเต็มพื้นเลยครับนี่ ดูดินะเต็มพื้นเลยครับ รสชาติไม่น่ากินครับ เป็นชมพู่ที่ อาศัยร่มเงาอย่างเดียวครับ กินไม่อร่อยครับ แต่ดกมากครับ ดูดิ ดูเถอะต้นมัน ต้นประดู่ก็ใบก็เริ่ม ออกใบอ่อนๆเต็มต้นแล้วครับนี่ ครับ ใบอ่อนของต้นประดู่แดงครับหลังจากที่ ออกดอกแล้วก็ดอกก็ร่วงไปเมื่อต้นเดือน มกราคมกุมภา มีนา พอเมษาก็เริ่มออก แตกใบอ่อนครับ นี่ครับ บัวสีม่วงและบัวสีชมพูครับ สวยงามครับ เช้าๆก็ พอมีแสงแดดก็จะเบ่งบานครับ กลางคืนก็จะหุบ นี่ บรรยากาศต้นตะโกนะครับอันนี้ต้นตะโก ตะโกนาครับ ไปดูมะม่วงหาวมะนาวโหครับ นี่ครับมะม่วงหาวมะนาวโหดกเต็มเลยครับ ปีนี้ดกมากครับมะม่วงหาวมะนาวโหครับดูดิ นี่ครับเต็มเลยครับ แต่รสชาติจะเปรี้ยวๆนะครับ นี่ มะนาวโหเขาเรียกมะนาวโหครับ ไม่ใช่ มันไม่เหมือนมะม่วงตรงไหนเลยครับ แต่เขาเรียกมะม่วงหาวมะนาวโหครับ นู่นก็คือต้น กล้วยพัดครับ นี่ครับ ดกครับปีนี้ดกจริงๆครับนี่ วันนี้วันที่ 13 นะครับ เมษายน 13 14 แล้ว เป็นวันสงกรานต์แล้วก็เป็นวันครอบครัวนะครับ ขอให้ทุกคนนั้นเดินทางท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ ให้โชคดีรอดปลอดภัยทุกคนเดินทางกลับก็ขอให้โชคดีรอดปลอดภัยทุกคนนะครับ แล้วก็โชคดีเฮงเฮงรวยๆครับ งวดวันที่ 16 เมษายนนี้ครับ และนี่ก็คือต้นเต่ารังครับ สวยงามครับ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับ เป็นพวงเลยครับ เรียกว่าต้นเต่ารังครับ ขอให้ทุกคนเดินทางท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้รอดปลอดภัยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ